Hello, welcome to Hear Lao Channel.
เรื่องของจีนกับไต้หวันนี่นะครับ ตอนนี้มันร้อนระอุขึ้นทุกวันเลย แต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่การซ้อมรบโชว์กล้ามแบบที่เราเคยเห็นกันแล้วนะครับ แต่มันคือการวัดกันด้วยเทคโนโลยีแบบหมัดต่อหมัดเลย ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเปลี่ยนภาพของสงครามในอนาคตไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาลงลึกกันครับว่าเบื้องหลังสถานการณ์ตึงเครียดนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันพีคมากครับ มันเริ่มขึ้นกลางฟ้าเลย เมื่อเครื่องบินรบลำหนึ่งเนี่ยสามารถเห็นศัตรูได้แบบจะๆเลยนะ ทั้งที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มันเหมือนกับเกมซ่อนหาบนท้องฟ้าเลยก็ว่าได้ ที่เทคโนโลยีล้ำๆเนี่ยแหละครับ คือตัวตัดสินเลยว่าใครกันแน่ที่คุมเกมนี้อยู่ เอาละครับ ทุกอย่างมันเริ่มแบบปุบปับมาก คืออยู่ดีๆ จีนก็เปิดฉากซ้อมรบครั้งใหญ่ แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย ใกล้ๆกับไต้หวันนี่แหละครับ การเคลื่อนไหวแบบไม่ให้ตั้งตัวแบบนี้ ทำเอาทั้งภูมิภาคตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลย แล้วจีนเขาก็ตั้งชื่อปฏิบัติการนี้ซะเท่เลยนะครับว่า ปฏิบัติการเพื่อความยุติธรรม คือชื่อนี่มันแฝงนัยยะทางการเมืองแบบสุดๆเลย แล้วการซ้อมรบครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เอาทหารมาขู่อย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นการบีบไต้หวันทางเศรษฐกิจไปในตัวเลย ทั้งปิดเส้นทางเดินเรือ ปิดน่านฟ้า เรียกว่ากระทบการค้ากับการท่องเที่ยวไปเต็มๆ จีนเขาก็ขนของมาเต็มที่เลยครับ มีทั้งเรือหน่วยยามฝั่ง 14 ลำ แล้วก็เรือรบอีกเพียบ แต่จุดที่ทำให้คนทั้งโลกต้องหันมามองเลยก็คือ การปรากฏตัวครั้งแรกของเรือยกพลขึ้นบก Type 075 ครับ นี่มันเหมือนเป็นการส่งสารไปตรงๆเลยว่า เฮ้ย นี่ไม่ได้มาซ้อมเล่นๆนะ เราพร้อมบุกจริงได้ทุกเมื่อ และมันก็แรงขึ้นไปอีกครับ เมื่อจีนตัดสินใจยกระดับการยั่วยุไปอีกขั้น ด้วยการยิงขีปนาวุธ ไม่ใช่ลูกสองลูกนะครับ แต่ยิงไปทั้งหมด 27 ลูก ใส่เป้าหมายจำลองในทะเล คือภาพที่ออกมานี่มันน่ากลัวมาก จนคนก็เริ่มสงสัยแล้วว่า นี่มันซ้อมรบหรือข่มขู่กันแน่ แล้วไอ้ขีปนาวุธ 27 ลูกนั่นน่ะ มันไปตกห่างจากชายฝั่งไต้หวันแค่ 24 ไมล์ทะเลเองนะครับ คือมันใกล้มาก ใกล้ซะจนเหมือนเป็นการตะโกนใส่หน้าเลยว่า ฉันอยู่นี่แล้วนะ จะเอายังไง เป็นการท้าทายที่แรงมากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย เอาล่ะ จีนจัดหนักมาขนาดนี้ แล้วไต้หวันทำยังไง ตอนนั้นทุกคนก็คิดว่าไต้หวันต้องส่งทหาร ส่งเครื่องบินไปสู้แน่ๆ แต่เปล่าเลยครับ ไต้หวันเลือกสวนกลับด้วยวิธีที่ฉลาดกว่านั้นเยอะ พวกเขาใช้เทคโนโลยีเป็นหมัดสวนกลับครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ไต้หวันไม่ได้ยิงขีปนาวุธกลับไปสักลูกเลยนะ แต่สิ่งที่พวกเขาทำน่ะมันเจ็บกว่านั้นเยอะ คือการปล่อยภาพภาพหนึ่งออกมาให้โลกเห็น เป็นการโชว์ให้ดูเลยว่าเทคโนโลยีของเราน่ะเหนือกว่าที่คุณคิดนะ เป็นการพลิกเกมที่ทำเอาจีนอึ้งไปเลยเหมือนกัน ภาพที่ว่านั่นก็คือ ภาพจากห้องนักบิน F-16 ของไต้หวันครับ ที่กำลังใช้ระบบที่เรียกว่า Sniper Pod เนี่ย ล็อกเป้าเครื่องบิน J-16 ของจีนแบบนิ่ง ๆ เลย ประเด็นคือนักบินจีนไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะว่า ตัวเองกำลังตกเป็นเป้านิ่งอยู่ ลองนึกภาพตามสิคะว่า ในสนามรบจริงมันจะน่ากลัวขนาดไหน นี่มันหมายความว่า F-16 ไต้หวันน่ะสามารถยิงได้ก่อนที่ J-16 จะทันได้ทำอะไรด้วยซ้ำไป ข้อความที่ไต้หวันอยากจะสื่อสารออกไป มันเลยชัดเจนและทรงพลังมากครับ นั่นก็คือเราเห็นคุณนะ แต่คุณน่ะไม่เห็นเรา มันคือการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เทคโนโลยีของไต้หวันก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ พร้อมรับมือได้เสมอ ไม่ว่าภัยคุกคามจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะหลังจากนั้นการเผชิญหน้ามันยกระดับกลายเป็นสงครามจิตวิทยาเต็มรูปแบบเลย คือต่างฝ่ายต่างก็งัดเทคโนโลยีออกมาข่มขวัญ บั่นทอนกำลังใจกันไปมาอย่างต่อเนื่องเลย มันเป็นการชิงไหวชิงพริบกันแบบดุเดือดเลยครับ ฝั่งจีนก็ส่งโดรนบินลึกเข้าไปถ่ายรูปสถานที่สำคัญสำคัญของไต้หวัน ทั้งตึกไทเป 101 หรือแม้แต่ฐานทัพอากาศ ก่อนจะปล่อยภาพที่อ้างว่าถ่ายจากเครื่องบินล่องหน J-20 ของตัวเอง แต่ไต้หวันก็ไม่ยอมครับ สวนกลับทันควันเลยว่า ระบบเรดาร์ของพวกเขาน่ะสามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนที่ว่าแน่ ๆ ของจีนได้เหมือนกัน ข้อความที่จีนพยายามจะส่งออกไปมันชัดเจนและน่ากลัวมากครับ นั่นก็คือไม่มีที่ไหนปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ทางเศรษฐกิจอย่างตึกไทเป้ 101 หรือฐานทัพที่สำคัญที่สุด ทุกอย่างล้วนอยู่ในระยะการโจมตีของจีน เป็นการขู่ว่าพวกเขาสามารถโจมตีได้ทุกที่ทุกเวลา แต่ไต้หวันก็ไม่ได้กลัวครับ พวกเขาสวนกลับอย่างมั่นใจว่า เทคโนโลยีล่องหนที่ดีที่สุดของคุณน่ะ ก็ไม่ได้ล่องหนสำหรับเราหรอกนะ เป็นการตอกกลับที่บั่นทอนความเชื่อมั่น เรื่องความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีที่จีนพยายามจะสร้างขึ้นมา ได้อย่างเจ็บแสบเลยทีเดียว หลังจากที่ตอบโต้กันไปมา สถานการณ์ตอนนี้ก็เลยเข้าสู่สภาวะที่ตึงเครียดและเปราะบางมากๆ ครับ ทั้งสองฝ่ายต่างก็คุมเชิงกันอยู่ ไม่มีใครยอมถอย และก็ไม่มีใครรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ถ้าให้สรุปวงจรความขัดแย้งครั้งนี้เป็นขั้นตอนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่งเลย คือจีนเริ่มยั่วยุก่อน สอง ต่างฝ่ายต่างโต้โชว์ของโชว์อาวุธเด็ดของตัวเอง สาม ดวลกันด้วยเทคโนโลยีแบบที่เราเห็นในเคส F-16 ปะทะ J-16 สี่ เล่นสงครามจิตวิทยากัน ใช้ภาพใช้ข้อมูลเป็นอาวุธ และสุดท้าย ห้า ก็มาถึงจุดที่ต่างฝ่ายต่างคุมเชิงกันอยู่แบบนี้นี่แหละครับ ตึงเปรี๊ยะเลย บทสรุปของเหตุการณ์นี้ก็คือ ทั้งจีนและไต้หวันได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่า พวกเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างก็ได้พิสูจน์แล้วว่าตัวเองมีดีอะไร และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้ใครแม้แต่ก้าวเดียวครับ และคำถามสุดท้ายที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นแค่การซ้อมรบเพื่อหยั่งเชิงกันเฉยๆ หรือว่ามันเป็นสัญญาณเตือนถึงของจริงที่กำลังจะตามมาในอนาคตอันใกล้นี้กันแน่ โลกกำลังจับตามองช่องแคบแห่งนี้อย่างไม่กระพริบตาเลยล่ะครับ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.